หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนประกอบกันเลยนะครับ ชิ้นแรกก็ต้องเป็นบอร์ดก่อนนะครับ เราจะนำมาใส่ CPU นี่ครับ CPU i5 นะครับ i5 Gen 3วิธีการใส่ก็ไม่ยากนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องแกะก็ได้นะครับ ขยับนิดนึงครับให้มันลงร่องลงตัวนะครับ นี่ครับตอนปิดฝาตรงนี้มันจะเด้งของมันเองนะครับเราไม่ต้องดึงออกตั้งแต่แรกครับ นี่ครับเด้งออกมาแล้ว ต่อไปแรมครับ เป็นตัวเชื่อมระหว่างซิงค์กับตัว CPU ให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ซิลิโคนผมค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเริ่มจะแข็งแล้วนะครับ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ ซิงค์ PU ลงไปแล้วนะครับ เราต้องมาเริ่มต่อสายไฟมันก่อนนะครับ สายไฟ ต้องขยับนิดหน่อยครับ เพราะสายไฟมัน อยู่ทางนี้ เห็นพอจะเห็นไหมครับสายไฟ เสียบลงไป เรียบร้อย ตรงนี้ก็คือที่อยากให้ใส่ซิงค์ก่อนเพราะว่าเราเวลาเราไปใส่ในเคสมันใส่ยากนะครับ มันจะต้องดันมุดให้เข้าก่อนเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหลังนะครับ เราต้องดันให้มุดสีดำๆนั้นโผล่มาก่อนนะครับไม่งั้น CPU ไม่แน่นนะครับ ไอตัวซิงค์กับ CPU มันไม่แนบกันนะครับ เมื่อมันลงล็อกแล้วปุ๊บเราก็กดเราก็หมุนแล้วกดเลยครับ นี่ครับมันจะดังแกรก นี่ครับ ถ้าเราไปใส่ในเคสมันจะใส่ยากนะครับ ตรงนี้ โอเคนี่ครับ มุดตัวดำๆมันจะโผล่ออกมาแล้ว4 จุด ถ้าไม่โผล่ก็แสดงว่ามันไม่แน่นนะครับ เราต้องทำให้มันแน่นกับตรงนี้ก่อนนะครับ ซิงค์ CPU ก็จะแน่นเลยนี่ผมจับให้ดู ไม่มีทางหลุดครับ แน่น เอาครับหลังจากที่เราเตรียมบอร์ด และ CPU แรมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามา เริ่ม เอาอุปกรณ์ใส่เคสได้เลยนะครับรถเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ เริ่มจากการใส่ power ก่อนนะครับ ใส่ให้ครบตามจำนวนของเขานะครับ อันนี้ผมได้บอร์ดใหม่มาจะได้ตัวแถมนี้มาด้วย จะได้อะไรนะไม่ใช่บอร์ด เคสใหม่เขาจะแถมมาให้ด้วย น็อตเยอะแยะเลยครับ แต่ของผมมีอยู่ยังไม่แกะ ฮาร์ดดิสก์ อันนี้แนะนำมาไว้สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ ถ้าจะลงวิดีโอจริงๆให้ใช้ ตัว SSD นะครับ จะไวกว่าตัวนี้ หรือว่าใช้ M.2 ก็ได้นะครับ ถ้าบอร์ดรองรับครับแต่ของผมใช้ตอนนี้เป็นบอร์ด 1155 นะครับ โชว์ประกอบเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะไวกว่า แต่ตัวนี้เอาไว้เก็บข้อมูล ทิ้งไว้เลยครับ ตอนเราก็ทิ้งไว้เลย เก็บสายเลย อันไหนไม่ได้ใช้เราก็ยัดลงไป จะได้เก็บสายสวยๆครับ ด้านหลังไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกังวลอย่างเดียวว่า ตัวนี้มันจะถึงหรือเปล่า ถึงบอร์ดหรือเปล่า ลำบากมากเลยครับ เพราะอีตัวนี่ก็จนเจียนมากเลยครับ ครับจาก ที่เมื่อกี้นะครับ ผมได้ใช้ power ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วครับ สายไฟไม่ถึงนะครับ เพราะว่าตัวเคสตัวนี้เขาใช้ power อยู่ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นความรู้ไปอีกแบบนึงนะครับ สายไฟไม่ถึงนะครับ เพราะว่าตัวสายไฟมันสั้นนะครับ นะครับ มันสั้นเกินไป เคสตัวนี้เหมาะสำหรับที่ สายไฟยาวๆนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ กับเคสตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพื่อแบบ ช่างคนไหนหรือน้องๆอยากไปประกอบหรือพี่ๆอยากไปประกอบก็ลองดูนะครับ ครับมาถึงขั้นตอนในการใส่ power supply นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟนะครับ เนื่องจากตัวเมื่อกี้นะครับ สายไม่ถึงนะครับ ถ้าใช้เคสที่ใช้ power ที่อยู่ด้านล่าง ต้องดู power นิดนึงนะครับ ว่าสายของเขายาวไหมยาวถึงตรงนี้ไหม แต่เมื่อกี้ย่อเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ผมให้ดูหรือว่าไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่า power ตัวนั้นเหมาะสำหรับ ตัวนี้ผมให้ดู ตัวนี้ครับ เหมาะสำหรับ เคสที่ใช้ power เอาไว้ด้านบนอย่างนี้ จะโอเคกว่า ถ้าเป็นด้านล่างแบบนี้ มันจะทำให้ สายไม่พอนะครับ โอเคครับ มาเริ่มใส่ power กันเลยครับ โอเค สามตัวครับตัวนี้ นี่ครับสายจะยาวมากเลยครับดูดิเลยเคสเลยครับ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ เลยเคสไปเลย ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาบอร์ดลงแล้วนะครับ ใส่น็อตสักตัวนึงนะครับเพื่อให้มันแน่นก่อนเพราะว่าบางทีเราต้องอาจจะได้ถอดนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะลืมบ้าง เพื่อให้มันอยู่ไว้ก่อนครับ เผื่อมีอะไรเราแก้ไขแล้วก็ถอดแค่ตัวเดียวนะ โอเค ไฟเลี้ยงบอร์ด4 พินนะครับ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ใส่ตรงนี้ สายพวกนี้จะเป็นสาย power กดปิดเปิดนะครับแล้วก็สายต่างๆสายเช็คสถานะ SSD เวลาทำงานนะครับ สายตรงนี้นี่เดี๋ยว จะให้ดูอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับ หลักๆเลยก็คือ2ตัวนี้นะครับ ต้องเข้าบอร์ดก่อน แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกธรรมดาครับเป็นสาย USB ด้านหน้าเคส สาย Audio ดู Audio ใส่ได้เลยก็ได้ครับ Audio ก็ตามนี้นะครับ Audio ต่อไป SSD นะครับ อยู่ที่เราจะวางนะครับ วางตรงนี้ก็ได้ครับ วางให้มันสวยเพราะว่าเคสตัวนี้มันเป็นตัวกระจกนะครับ มันต้องโชว์นะครับ ต่อสายไฟเข้าตรงนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอน ใส่สายนะครับ ตรงนี้จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะถ่ายคลิปยาก หลักๆก็จะมีตัวสวิตช์เปิดตัวรีเซ็ต ตัวทำงานของ hard disk ตัวนี้ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่ power บวกลบ โอเคนะครับ จะมีหลักๆก็มีอยู่แค่ 1 2 3 4 5ตรงบอร์ดก็จะมี ชื่อบอกอยู่นะครับ เราก็เสียบตามบอร์ดเลย ครับ โอเคครับ ไม่คิดว่ามั่นใจแล้วก็ขันน็อตได้เลยครับ ไปครับอ๋อ นำการ์ดจอมาใส่ครับ ก่อนอื่นต้องหักตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะเห็นไหมครับ หักตรงนี้ก่อน ครับขั้นตอนต่อไปคือการใส่การ์ดจอครับก่อนอื่นต้องหักตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับที่ผมชี้อยู่ การ์ดจอเรามันมี2สล็อตนะครับ1 2 2ตรงนี้1ช่องครับ 1 2 1 2 2แล้วตรงนี้ก็ได้ครับ ครับตรงเขี้ยว2อันนี้ก็ได้ครับนี่ครับ1 2เรียบร้อยครับ การ์ดจอตัวนี้มันไม่ต่อไฟนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟ เรียบร้อย หลังจากที่ต่อ การ์ดจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ถือแบบ เก็บ 80% แล้วนะครับเหลือแค่ต่อไฟ พัดลมและก็ไฟฮาร์ดดิสก์แค่นั้นเองแต่เราต้อง test เครื่องก่อนนะครับ ต่อสายไฟ test ได้เลยครับ นี่ครับสายไฟ ต่อตรง power เลยครับ test แค่เปิดปิดติดก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อพัดลม นี่ครับพัดลมหมุน โอเค ตอนนี้พัดลมพัดจอก็หมุนแล้วนะครับ ถือว่า test ผ่านแล้วนะครับ เหลือแค่ต่อไฟฮาร์ดดิสก์แล้วก็ไฟ พัดลมตรงนี้ครับ ตอนนี้ 90% แล้วครับ ครับจากที่ต่อสายฮาร์ดดิสก์แล้วก็สาย SSD สายพัดลมเรียบร้อยแล้วครับแต่พัดลมไม่สามารถมีไฟได้นะครับเพราะว่า ไฟมันยัง ไอสายไฟมันยังต้องซื้อสายแปลงมาใส่อีกนะครับ ตอนนี้จะ test ให้ดูนะครับ เปิดติดเรียบร้อย พัดลมหมุนแล้วครับ ขาดแต่ไฟ LED นะครับที่ยังไม่มานะครับเพราะว่าต้องซื้อสายแปลง ตัวไฟเข้ามาอีกนะครับ จบแล้วครับสำหรับการประกอบ คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ